ไม่ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อเด็ดขาดนะครับไม่ยืดเยื้อเด็ดขาดถ้าจบได้วันเดียวก็จะจบแต่ใจเนี่ยอยากจะจบภายในวันเดียว
สถานการณ์ปัจจุบันนี้รัฐบาลเข้มแข็งฝ่ายค้านอ่อนแอคุณจะใช้วิธีระบบข้างถนนมาชนะเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้เราไม่ยอมคอยดูกันแล้วกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ติดตามนะครับองค์กรพิทักษ์สยามได้ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้จะเป็นวันที่กลุ่มนี้จะต้องปิดเกมในการเปลี่ยนรัฐบาลให้ได้แน่นอนที่สุดแล้วครับว่าหลังจากปฏิกิริยาการแถลงข่าวและเปิดแผนออกมาทั้งหมดทำให้ฝากฝั่งของรัฐบาลพยายามจะมองนะฮะว่าเกมนี้มีคนหนุนหลังหรือเปล่ามีใครบางคนเป็นท่อน้ำเลี้ยงหรือเปล่าและหลายคนคงอยากจะรู้ว่าถ้าเปลี่ยนแปลงสำเร็จอะไรจะเกิดขึ้นและถ้าเปลี่ยนไม่สำเร็จจะเป็นยังไงหลังจากนี้วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยต้องกลับมานั่งคุยกับจะเรียกว่าเป็นผู้นำหรือแกนนำก็คงจะได้นะครับอีกครั้งหนึ่งกับพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ท่านอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับที่ให้เกียรติทางรายการ
ครับ ครับยินดีครับ
หลัง จากที่ท่านเปิดแผนว่า 24 จะไปรวมกันที่ลานพระรูป
ครับ
feedback จากฝากฝั่งรัฐบาลมาแล้วนะฮะตอนนี้
ว่าไงครับ
เช่นมีกลุ่มทุนมีนักการเมืองสอเสือบ้างแหละปอปาบ้างแหละพยายามจะมาเชื่อมโยงกับกลุ่มของท่าน
ครับ
เป็นยังไงฮะจริงๆไม่มี
ไม่มี ครับ
สอเสือนี่อาจจะพูดกันตรงๆคงจะหมายถึงเพื่อนร่วมรุ่นของท่านหรือเปล่าพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ไม่ยุ่งเลยท่านไม่ยุ่งเลย
ท่านไม่ยุ่ง
ครับเพราะท่านอยู่ข้างบนสูงไปแล้วครับครับ
ถ้าเป็นองคมนตรี
ครับ
ไม่มาเกี่ยวแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ทำไมหลายครั้งกลุ่มฝากฝั่งตรงข้ามกับท่านเขาจะมองว่ามักจะมีองคมนตรีอย่างท่านพลเอกสุรยุทธ์เข้ามาเกี่ยวด้วยท่านนั่งมองไหมฮะ
ก็ คิดเอาง่ายๆมักง่ายคิด ผมใช้คำว่ามักง่ายคิด
ครับ
คือคิดไม่เป็นคิดไม่ออก
ครับ
คิดชั้นเดียว ครับ
คือท่านของท่านมีหลายชั้นเหรอฮะเวลาคิด
ก็ไม่มีหลายชั้นผมก็คิดชั้นเดียวเหมือนกันแต่ผมต้องคิดบนพื้นฐานของความเป็นจริงครับ
ครับ ครับ
ครับ
ความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นลานพระรูป
ครับ
ชัดเจนที่สุดว่าวันแถลงข่าวผมก็มาติดตามด้วย
ครับ
เห็นภาคีต่างๆมาร่วมตัวกันเยอะ
ครับ
ประเมินหรือยังฮะว่าณขนาดนี้ลานพระรูป 24 พฤศจิกายนคนจะเท่าไหร่
ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนถ้าไม่ถึงล้านก็เฉียดล้านนะ
ครับ เฉียดล้าน
ครับ แต่อาจจะเฉียด600,000 700,000อะไรนี่ก็เรียกว่าเฉียดไหมเฉียดล้านไหม
ครับ
หรืออาจจะล้านกว่านะ
ครับ
ขณะนี้กำลังเช็คกันอยู่ขมักเขม้นนะ
ถ้าเอาตัวอะไรเป็นตัวแปรในการวัดมวลชนฮะจริงๆแล้ว
ขณะนี้เราตั้งเครือข่าย
ครับ
องค์การพิทักษ์สยามระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้งคนมีทั้งองค์กรอะไรเนี่ยเยอะแยะนะแล้วก็ตอบรับดีมากนะครับ
ครับ
ทีมคณะทำงานเนี่ยบอกเราว่าขณะนี้
ครับ
ที่ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีประมาณเกือบ2 ล้านแล้วนะครับ
คือทางโซเชียลมีเดียเลยตอนนี้
ครับครับครับ
มวลชน
ครับ
2 ล้านแล้วเหรอฮะตอนนี้
2 ล้านกว่าแล้วครับครับครับ
2 ล้านนี่คือถูกใจหรือว่า2 ล้านนี้อาจจะมาแน่
ถูกใจ ถูกไอ้มาแน่หรือไม่แน่นี่คงเรียนไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่ามีการสื่อสารกันในโซเชียลมีเดียนะครับ
ๆ ครับ ว่าเขาพอใจกับการชุมนุมที่จะเกิดขึ้น
พอใจพร้อมจะมา ส่วนจะมาได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนที่โทรศัพท์มาหาผมโดยตรงนี้ก็หลายจังหวัดนะครับว่ามาแน่มาแน่ครับ
ครับ
กลัวอย่างเดียว
การรวม ฮะ
กลัวตำรวจกักนะครับเราบอกว่าอย่าไปกลัว
อ๋อ
บอกเขาดีๆเขาให้มาครับครับ
ครับ นี่ล่าสุดคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะรองนายกเองเพิ่งออกมาบอกว่าจะไม่มีการไปกักแต่ว่าเดี๋ยวจะดูแลความปลอดภัยให้
เยี่ยมอย่างนั้นเยี่ยมมาถูกใจผมมากอย่างเงี้ยครับครับ
<laughs> ถ้าแบบนั้นเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นการไปสกัดเส้นทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ ก็คือควรจะปล่อยให้เข้ามานะครับ
ครับ คือหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะเพราะเดิมทีเนี่ยคือถ้าไปลานพระรูปหลายคนบอกนี่กำลังจะทำจุดเริ่มต้นคล้ายๆกับพันธมิตรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คืออย่างนี้
ครับ
คือถ้าอยู่ในที่ปิดที่สนามม้านางเลิ้งเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีพลัง ใช่ไหมอาจจะไม่เห็นสมมติว่าผมบอกว่าล้านหนึ่งคนในนี้เอาล้านหนึ่งอยู่ได้เหรอแต่ถ้าคนออกไปเนี่ยเขาคำนวณกันเป็น
ครับ
นะทั้งฝ่าย องค์การพิทักษ์สยามและรัฐบาลเนี่ยเขาคำนวณได้ว่าคนล้านจริงหรือเปล่า
ครับ คือคำนวณจากพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
คือถ้าจากลานพระรูปมันจะไหลไปอยู่ตรงเส้นไหนเนี่ยมันจะประเมินเลย
ไปถึง ก็อาจจะถึงฝั่งธนนะเลยสนามหลวงไปอีกก็ได้นะสมมุติ
อ๋อ ครับ
เขาก็จะประเมินได้ว่ามันถึงล้านหรือไม่ถึงหรือถึงเท่าไหร่
ครับ
ครับ
ครับคือหลายคนคงกำลังนึกนะฮะว่าวันที่24จริงๆท่านเผื่อไปวันที่25ด้วย
ครับเผื่อว่าคนมาไม่ได้หรือยังมาไม่พร้อมยังมาไม่ครบครับ
ทำไมถึงเผื่อ2วัน ครับ
ครับ
จนถึงวันนี้เสด็จหรือยังฮะว่าถ้า25ทุกอย่างพร้อม
จบ
มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้น
ก็รัฐบาลก็ ต้องไป ถ้ารัฐบาลไม่ไปผมก็ไป ผมก็เลิกครับ
ยื่นหนังสือหรือเปล่าฮะจริงๆวันนั้น
ก็อาจจะมียื่นหนังสือหรือยื่นคำขาดหรืออะไรก็ว่าไปครับ
ครับ คือวันที่25นี่คือต้อง deadline แล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
จะไม่มีไหลมาต่อเอา26อีกสักวันหนึ่ง่
ไม คงไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาครับครับครับมันยานไปคือคนจะอยู่ผมว่าขีดความสามารถของคนเนี่ยนะ
ไม่เอาแล้ว คือคำ ครับ
เราต้องดูให้ออกดูให้เป็น
ครับ
คนธรรมดาเนี่ยที่ไม่เคยสมบุกสมบันเนี่ยแล้วจะมาอยู่บนถนนเนี่ย2 วันกับ1 คืนนี่ผมว่าเยอะไปแล้วนะ
จะอ่อนล้าแล้วตอนนั้น
จอล้าแล้ว48 36 ชั่วโมงเนี่ยไอ้
ชั่วโมง
48 บวกอีกสัก12ชั่วโมงเนี่ยผมว่าเยอะไปแล้ว
48 ครับ ฮะเพราะฉะนั้นคือวันนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะยังนึกภาพแบบอาทิตย์25ยื่นหนังสือแล้วพอยื่นเสร็จเขาก็ไม่ออกเขาบอกเดี๋ยวจะรับข้อเสนอแล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไขให้
ผมก็จะมีทีเด็ดนะ
อ๋อ
ครับแต่ไม่บอกท่านถามไม่ต้องถามไม่บอก
ที่
<laughs> ถ้าอยากทราบต้องมาเองราษฎรต้องมา
<laughs> คือล่าสุดนะฮะอย่างสสพรรคเพื่อไทยเขาประเมินแล้วว่าแผนของท่าน
ครับ ครับ ครับ
ไปสภาด้วยหรือเปล่าหรือกำลังจะล้อมจับนายกรัฐมนตรี
ไม่จับไปจับทำไมนายก
อืม
เพราะนายกนี่นายกปลอมอยู่แล้วผมยืนยันมาตลอด
อืม ครับ
รัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลจริงรัฐบาลปลอมรัฐบาลหนังตะลุง
ชักใหญ่
คนชักใยคือทักษิณครับครับ
เพราะฉะนั้น การ
คนในเป็นรัฐบาลเดี๋ยวนี้ตัดสินใจไม่ได้สักคน ครับ
ท่านยังไม่เชื่อเหรอฮะว่ารัฐบาลเขาตัดสินใจเขาได้เอง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
อะไรฮะมันทำให้ฝังจิตฝังใจขนาดนั้น
ก็ อย่างนายกเนี่ยเป็นนายกได้เหรอในทัศนะท่านอ่ะผมถามกลับไป
อืมอืม
พูดก็ไม่รู้เรื่องพูดผิดก็ผิดไม่อายไม่อะไร
อืม ครับ
เป็นได้เหรออย่างเงี้ยประเทศอ่ะ
ท่านคิดว่าไม่ให้โอกาสผู้หญิงสักคนหนึ่งได้ทดสอบได้เรียนรู้
เขาให้โอกาสแล้วไงให้โอกาสแล้วไง
ปีกับอีก 2-3 เดือนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
พอแล้ว
ผมว่านานไปแล้วด้วยซ้ำ
นาน
ครับครับ
คือวันที่ 25 เนี่ยเอาแน่นอนท่านประกาศอย่างนี้ว่าไม่จับนายกเป็นตัวประกัน
ไม่จับไม่จับใครสักคน
จะไม่มีการล้อมไหมฮะ
อ้าวล้อมไม่ล้อมเนี่ยนะถ้าคนมาร้านท่านว่ามันจะอยู่ขนาดไหนไหนลองว่าสิ
ครับ มันเข้าไม่ได้แล้ว
สมมติ มันอ้วนอ่ะมันก็ต้องเต็มไปหมดอ่ะตั้ง
รถก็เข้าไม่ได้
ยกตัวอย่างอาจจะนางเลิ้งนะไปถึงเทเวศเนี่ยมันจะอ้วนไปเรื่อยยาวแล้วอ้วน
ครับ อืม อืม
นึกออกไหมเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ อืม
ไม่ใช่สี่เหลี่ยม
ครับ
จัตุรัสนะจะไปเรื่อยไปจนถึงผ่านพระ
อืม คือคนมันจะขยายออกมาเรื่อย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถ้ามันเยอะจริงนะ
ๆรถก็จะเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเดิน
มันก็เหมือนกับเป็นการปิดโดยมวลชนไปโดยปริยาย
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้ว่าสั่งว่าเฮ้ยเราไปล้อมทำเนียบล้อมรัฐบาลไม่มี
เดิน ไปล้อมทำไมล่ะทำเนียบไปล้อมทำไมผมถามเพราะทำเนียบมันก็คืออาคารธรรมดาเนี่ย
อืม อืม
จะล้อมแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร
ฝ่ายบริหารเข้าทำงานไม่ได้ไงฮะ
เขาก็
อืม
รัฐบาลทักษิณก่อนอะสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ไม่ได้อยู่ในทำเนียบ
อืมอืม
ทำไมเขาทำงานได้ไหมตอนนั้น
อืมได้ฮะ
เดี๋ยวนี้ไฮเทคมันเยอะไม่จำเป็นต้องทำงานในทำเนียบครับครับ
อืม เพราะฉะนั้นคือท่านบอกแล้วว่ามันจะมีทีเด็ด
ครับ
ทีเด็ดนี่คือจะต้องบอกกับนายกโดยตรงเลยไหมฮะวันนั้น
ก็บอกกับรัฐบาลอ่ะ
อืม
บอกท่านต้องออกแล้วล่ะ
ครับ
ได้เวลาแล้ว
นี่ล่าสุดนะฮะเพราะอย่างกลุ่มพันธมิตรเองเขาก็จะมีการประชุมวันที่24เขาก็สั่งยกเลิกแล้วเขาก็บอกเขาไม่มาร่วมแต่อนุญาตให้คนมาร่วมกับเสอ้ายได้
ครับ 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 ก็ดีก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เพิ่ม
อืม คือมันกลายเป็น2ประสานเลยหรือเปล่าฮะพันธมิตรดูเหมือนกับแกนนำไม่เล่นแต่เหมือนกับเปิดทางให้มาทางกับเสอ้าย
ครับครับอันนี้ก็เป็น
อืม
ประโยชน์กับผมนะครับครับ
ครับ เป็นประโยชน์ไงฮะมวลชนเพิ่ม
อ้าวคนก็มาก็เพิ่มไง
อืม
สมมุติว่าเราจะได้ 800,000นี่ก็ได้อีกแสนก็เป็น900,000ก็เป็นล้านนะ
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างที่เขาประเมินกันเนี่ยฮะวันนั้นเนี่ย คือถ้าสมมติท่านจะเลิกท่านจะประกาศบอกมวลชนเลยใช่ไหมครับวันนั้น 25
ครับ ครับ
ว่าผมไม่เอาแล้ว
จบแล้ว
ถ้าสมมติ
ไม่ใช่ ถ้าไม่เอานี่ไม่เอาตั้งแต่24
อ๋อตั้งแต่24เลย
ครับครับ
อ๋อคือ24นี่ก็คือ
หมายความว่ามีคนมาหลอมแหลม
อ๋อ
บอกไม่พอ
เย็น24ประกาศผมไม่เอาแล้ว
ไม่ถึงเย็นไม่ถึงเย็น
ไม่ต้องถึงเย็นเลย ขีดเส้นกี่โมงฮะ
ถ้า สมมุติว่าคนมา
ครับ
เต็มที่แล้วไม่มีถูกกักถูกขังจาก
อืม
ตามทางต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ประกาศเลยว่าเหมือนอย่างที่ผมเคยประกาศในวันที่28ว่า
อืม อืม ถ้าคนน้อย
ถ้าคนต่ำหมื่นผมเลิกครับครับ
ไม่เอา 24ก็คือจะเป็นการตัดสินใจว่าจะข้ามต่อไป25หรือเปล่าถูกไหมฮะเพื่อจะปิด
ใช่ใช่หรือหยุดแค่24ก็ได้นะถ้าคนมาเต็มที่ครับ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 
อ๋อ อืมแสดงว่า24นี่เป็นวันชี้เป็นชี้ตายแล้วถ้างั้น
ถูกต้องถูกต้อง
ล่าสุดมีคนในรัฐบาลติดต่อมาหรือยังฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ถ้าคุณเฉลิมจะขอกินข้าวด้วยอีกจะกินไหมฮะ
ด้วยความยินดีไม่มีปัญหา
<laughs> คือพันธมิตรเนี่ยอย่างล่าสุดนะฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลเพิ่งแถลงข่าว
ครับ ครับ
บอกเลยว่าขออย่างเดียวหรือแม้แต่พลตรีจำลองศรีเมืองบอกอย่าพลาดไปกินข้าวคุณเฉลิมอีกมวลชนจะคลางแคงใจเสอ้ายแล้วตอนนั้น
ผมไม่คิดอย่างนั้น
ครับ
ผมใครก็ได้มาพบผมนะ
อืม
เพราะว่าเราถือว่าเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ
เพราะว่า ถ้าเขามาพบเนี่ยเขาก็ต้องมีความมุ่งหมายว่าจะมาพบเรื่องอะไร
อืม
นะครับแต่ต้องมาพบผมนะไม่ใช่ผมไปพบ
อืมไม่ไป
ไม่ไป
อืม
ที่ไหนก็ไม่ไปครับ
ถ้าคุณเฉลิมจะมาต้องมาที่เนี่ยแหละสนามม้า
ถูกต้องถูกต้องใครก็ได้มาพบผมให้พบหมดครับ
อืม ครับ อืม
ครับ
คือจริงๆแล้ว
ไม่ใช่กลัวแต่ว่าผมกลัวคำคอรหาไง
อ่า ว่าอะไรฮะ
อ้าวอย่างที่ท่านว่าเนี่ยใช่ไหมว่าเนี่ย
อืมว่าเสอ้ายยอมแล้วไปเจอเขา
ยอม เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เพราะมาที่เนี่ยคนก็ต้องตามมาทำข่าวเยอะ
อืม
เพราะนั้นจะพูดจาอะไรนี่มันก็ต้องชัดเจนโกหกไม่ได้
อืม ครับ
ทั้งผมและคนที่จะมาพบ
อืมแต่ว่าล่าสุดยังไม่มีใครติดต่อมา
ครับ ไม่มี
อืม
อาจจะไม่มีราคา
<laughs> คือหมายความว่าเขาไม่มีราคากับท่านแล้ว
<laughs> ผมไม่มีราคา
อ๋อ
ถ้าผมมีราคาต้องมีคนมาพบแล้ว
อืมนี่พูดประมาณว่าไม่ใช่น้อยใจแหละเป็นการประชดหรือเปล่าฮะเดี๋ยว 24 เจอกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราพูดให้ จริงไงคือถ้าเขาเกรงใจหรือว่าเขาอยากพบก็ต้องมาใช่ไหม
อืม อื มฮะ
เขาอาจจะว่าเอ้ยไม่เท่าไหร่ละดูแล้ว
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นได้ก็เป็นได้
อืม บรรดาแผนทั้งหมดเนี่ยคือหลายคนคงจะมองข้ามต่อเอาละ24 25มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้
ครับ
แต่ถ้าสมมติเสอ้ายทำสำเร็จจริงๆใครจะนั่งบริหารประเทศต่อฮะ
ครับ เยอะคนอยากเป็นเยอะ
อืม
เอาใส่กระบุงยังไม่พอเลย
<laughs> เป็นนายก
<laughs> นายกหรืออะไรต่ออะไรเป็นเยอะแยะคนอยากทำเนี่ยเยอะนะ
อืม ครับ อืม
คนอยากเป็นพระเอกเยอะแต่ไม่ค่อยออกแรง
ครับ อืม
โดยปกติ
พลเอกบุญเลิศจะเป็นเองไหม
แม่ผมคงไม่คิดไกลไปอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมไม่ตอบดีกว่านะ
อืม
ผมไม่ไปอย่าไปคิดว่าให้เขามาก่อนวันที่24
อืม
25เนี่ยนะ
ครับ
24เนี่ย
ฝ่ายตรงข้ามมักจะบอกว่าครั้งนี้พลเอกบุญเลิศพลาดไปเป็นเครื่องมือของบางกลุ่มให้เขาใช้พลเอกบุญเลิศนำทัพ
ไม่มี
อืม
ผมบอกแล้วไง
ครับ
ว่าครั้งแรกเนี่ยหลายกลุ่มมาเชิญผมว่าผมไม่มีหัวหน้า
อืม
นะ
อืม
ท่านคงจำได้
จำได้ครับ
ผมบอกว่าผมถามเขาตรงไปตรงมาว่าผมเนี่ยแคลิเบอร์ถึงไหม
อ่าอืม
ผมมีความรู้ความสามารถไหม
อืม
ผมมีประโยชน์ไหมเขาบอกมีทั้งสามข้อมีผมรับก็จบแค่นั้น
ครับ อืม
แล้วจากนั้นก็ทำบุญประเทศเรื่อยมา
อืม
แต่ทีมงานเขาไม่หยุดไงเขาก็ทำงานเรื่อยมาครับจนมาเป็นวันนี้ครับครับ
ครับ อืม ครับ คนรอบกายของพลเอกบุญเลิศที่กำลังจะทำยุทธศาสตร์วันที่24คือถ้าดูเนี่ยนะฮะหลายคนคือบางคนบอกก็คือหน้าเก่าๆของพันธมิตรเปลี่ยนบทบาทมาอยู่กับพลเอกบุญเลิศแทน
ไม่ใช่ ก็มีคนอื่น
คุณประสงค์สุนสริพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็กลุ่มพันธมิตรก่อนหน้านี้
ก็นอกเหนือจากนั้นก็มีนะ
ภาคีอื่นๆ
ครับ
อืม
มันไม่ใช่แค่นี้มันก็ต้องมีเยอะกว่านี้นะครับครับครับ
ครับ อืม จริงหรือเปล่าฮะเขาบอกว่าแผนบริหารประเทศที่ถ้าสมมติสำเร็จจะไม่มีนักการเมืองขึ้นมาบริหารประเทศอีกแล้ว
แน่นอนเราจะหยุดไง
หยุดแช่แข็ง
หยุดนักการเมือง ไม่ใช่แช่แข็ง
คำนี้ที่เขาคาใจ
เขาบอกว่าผมแช่แข็งประเทศอันนี้ก็ผิดอีก
ครับ อืม
ผม แช่แข็งนักการเมือง
อืม
เพราะผมถือว่านักการเมืองนี่คือ ตัวร้ายที่ทำให้ประเทศไม่เจริญเท่าที่ควร
อืม ประชาธิปัตย์ก็ไม่มีสิทธิ์มาได้ผลประโยชน์หลังจาก25
ถูกต้อง
ไม่มีใครได้
ไม่มีใครได้นักการเมืองไม่มีใครได้
จะไม่เห็นประชาธิปัตย์ได้อะไรเลย
ถูกต้อง
นี่คือคำยืนยัน
ถูกต้อง
อืม
ประชาชนจะได้
ครับจริงป่ะฮะเขาบอกแผนที่เกิดขึ้น
จริง เพราะว่าทุกวันเนี่ยเอาท่านผมท้าไปหลายสื่อหลายองค์กร
ครับ ครับ
ท่านชี้ผมดูสักคนว่านักการเมืองบ้านเราใครบ้างที่ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินเอาท่านลองนึกก็ได้ท่านนึกออกไหม
อืม อืมอืม แล้วถ้าอย่างนั้นถึงวันนั้นจริงมันจะเป็นระบอบอะไรฮะท่านพลเอกบุญเลิศ
ก็ยังไม่ทราบผมยังไม่คิดไกลไปขนาดนั้น
อืม ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
อืม
ประชาธิปไตยต้องประชาธิปไตยวันนี้ต้องประชาธิปไตย
ครับอืม
แต่ว่ามันอาจจะเป็นไม่ใช่ประชาธิปไตยตามที่เขาว่ากันนะคือการซื้อเสียง
ครับ อืม
แล้วก็ช่อฉนแล้วได้มาเป็นผู้แทนแล้วก็ประกอบกันเป็นรัฐบาล
อืม อืม
แล้วก็มาทำการทุจริต
ครับ
ช่อฉนเพื่อเตรียมเงินไว้สำหรับ ซื้อเสียง
อืม
โกงอีกในคราวหน้า
อืม
แล้วก็ได้อำนาจ
ครับ
ไปไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้เรียกว่าประชาธิปไตยไหม
อืม อืมมันก็จะวนอยู่อย่างนี้อันนี้จะไม่ยอมอีกแล้ว
ควร ไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าทำได้
อืมจริงหรือเปล่าฮะที่เขาเปิดแผนออกมาเช่นให้ข้าราชการ 10% เกษตรกร 40% ตุลาการบางส่วนมาบริหารประเทศแล้วตอนนี้
อ๋อยัง ก็ยัง